สวัสดีครับผม สวัสดีอาจารย์ทุกๆท่าน วันนี้ก็วันจันทร์ที่สี่ครับผม วันนี้ก็เอาเจ้าบุญรอดขึ้น ข้างบ้านครับผม ก็มีนกเขาอยู่สามตัวครับผมตอนนี้เริ่มกูใส่แล้ว เดี๋ยวมาชมกันครับว่าบุญรอดจะจัดแต้มให้ผมหรือเปล่าตัวนี้เสียงใหญ่ครับอาจารย์ ตัวนี้เสียงใหญ่ครับ แต่เจ้าบุญรอดอยู่ข้างทางครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวติดตามกันครับอาจารย์ เข้ามาคูใส่กันแล้วครับ คูเก่งครับนกตัวนี้คูเก่งมากเลยสวัสดีครับผม สวัสดีอาจารย์ทุกท่าน หลังจากที่พาเจ้าบุญรอดออกต่อครับผม ก็ไม่มีแต้มนะครับอาจารย์วันนี้ เมื่อวานก็ต่ออยู่ตรงตรงนี้นะครับ ตรงทุ่งนานี่แหละ แต่ก็ไม่มีแต้ม วันนี้ก็ออกไปตั้งแต่เจ็ดโมงถึงห้าโมงครึ่งครับอาจารย์ ก็ไม่มีแต้มครับผมวันนี้ ก็มีนกอยู่ใกล้บ้านคนครับ เข้ามาอยู่แต่ว่าไม่ยอมเหยียบครับอาจารย์ เพราะว่ามันมันติดถนนครับ แล้วก็รถวิ่งผ่านไปผ่านมา พอนกจะเข้าหน่อย รถก็วิ่งผ่านนะครับอาจารย์ เดี๋ยวผมต้อง พรุ่งนี้ผมจะไปแก้มือใหม่ครับ เดี๋ยวไปหาทำเลดีๆ กิ่งเหมาะๆ เพราะวันวันนี้ผมก็ไปแล้วก็รีบๆครับผม ก็คือว่าไม่ได้แต้มครับผมวันนี้ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้เฮียน้อยนกเขาใหญ่ด้วยนะครับ อาจารย์ทุกๆท่าน ก็นกก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับผม ก็ย้ายย้ายเข้าไปที่บ้านตัวหนึ่งครับ แทนที่ตัวนี้ครับ ตัวที่เอาเข้าไปเป็นนกสามกุกครับผม เป็นนกสามกุก เอาไปไว้กับเจ้าเล็บแก้ว เจ้าก้อยแก้วครับผม ส่วนตัวนี้ก็ เป็นเจ้าสองกุก เจ้าโควิดครับผมเจ้าโควิด แล้วก็นี่ก็เป็นสองกุกครับผม ที่เอาไว้ในบ้านแล้วก็ ไม่ได้หลับไม่ได้นอนครับผม คูใส่กันทั้งวันทั้งคืน ก็เลยย้ายออกมาข้างนอกครับอาจารย์ ก็มีหลายกรงครับผม ก็มี นี่ก็ เจ้าบุญรอดครับผม วันนี้ก็จับเฉลยไม่ได้ครับ ตัวนี้ก็เป็นนกถิ่นนะผมนกแถวนี้แหละ แถวทุ่งนานี่แหละครับ ตัวนี้ทั้งคูทั้งเรียกครับผม นกหนึ่งกุก เก่งมากครับนกตัวนี้ขันเก่งมากเลย โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ผมก็ ไม่มีคลิปลงนะครับอาจารย์ ก็ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ช่วง ปิดปีใหม่ น่าจะมีคลิป ต่อเนื่องนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม